หลังแรกนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับบ่าวตุ๊กกี้ในการใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดนะครับ วันนี้ว่าจะหมานหรือไม่นะครับ ใส่เหยื่อขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ยนะครับ ตามที่เขาใส่มานะครับเนาะ นี่นะครับ หลังแรก หลังแรกแหกหมานนะครับ วันนี้นะครับ นี่ หมาน สิหมานอยู่บ่ตอนแลงนะครับ เนี่ยก็ขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย วันนี้นะครับ ขุดเอาในเถียงนี่ละนะครับ พอได้อยู่นะครับ นี่ เหยื่อขี้กระเดือนนะครับ หลังแรกแหกหมาน เออ มัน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  เออ หลังที่สองนะครับ เราต้องรื้อนะครับ มันรื้อหน่อยสักหน่อยนะ ในการใส่นะครับ แปลงที่ทางขึ้นได้ มันมันแรงนะครับ เดือนนะครับ วันนี้นะครับ นี่ โอ้ เนี่ยนะครับ ใส่ปิด ขี้กระเดือนก็เป็นขี้กระเดือนป่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ขี้กระเดือนก้อม บ่อยากมีแล้วนะครับ เอาเดือนป่า นี่ อันที่สองผ่านไปนะครับ มา มา มานะครับ เพิ่นละบ่ มาเลย มาเลย เย้ ตูม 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 ปลาช่อน ปลาช่อน ตอนเย็นนะครับ ใส่เป็นโตเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ บ่ต้องไปตัดมันเลยครับ เพราะว่าเหยื่อกะให้มันดิ้นอยู่นะครับ เพราะว่าปลามันสิทำการกินคาวของเหยื่อนะครับ แล้วก็สิเป็นการดึงดูดของปลานะครับ นี่ ได้แล้วนะครับผม นะ พอ พอ นะครับ ตอนนี้ก็มายามตอนกลางคืนนะครับเนาะ ว่าจะได้หยังแหน่นะครับ เดี๋ยวหลังแรกนะครับ หลังจากเราใส่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวดูหลังแรกนะครับ นะครับ ก็หลังจากเราใส่เสร็จนะครับ เราก็จะมาดูหลังแรกกันว่าถูกอะไร นั่นๆๆ มีการติงครับ มีการติงนะครับ มีหยังครับ โอ้ มีหยังครับ เอาแล้วทีนี้ครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ โอ้ ปลาเนี่ย ปลานะครับ ปลาขาวนะครับ นี่นะครับ นี่คือแต้มแรกของเรานะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ แต้มแรกของเรานะครับ ว่าได้ปลานะครับ ได้ปลาขาวนะครับ นี่นะครับ หลุดแล้วนะครับ โอ้ เกือบนะครับ เกือบบ่ได้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แต้มแรกของเรานะครับ แหม นะครับ แต้มแรกของเรานะครับ กลางคืนนะครับ เราจะได้อะไรนะครับ ก็มาเบิ่งกันนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ เดินในทุ่งนานะครับ วันนี้นะครับ เราจะได้หยังนะครับ เบ็ด 30 หลังพี่น้องเอ้ย ที่มาใส่นะครับ กะนะครับ เบื้องต้นก็ได้แล้วนะครับ ปลาขาวหนึ่งแต้มนะครับ นี่ โอ้ ยังเงียบอยู่นะครับ ตัวนี้ ยังเงียบนะครับ ยังบ่มีหยังติงอยู่นะครับ เป็นปลาขาวนะครับ ที่บ่ได้ปิ้งนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ จะมีปลายังอีกนะครับ อันนี้เราก็เดินต่อไปนะครับ ฮะ ปลายังครับ โอ้ บ่ถืกนะครับ น่าจะสาบนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแป๊บ มันมาน มันมานครับ มันมานนะครับ เปลี่ยนเหยื่อเสร็จแล้ว ครับ หลังต่อไปเลยนะครับ หลังนี้ได้มานอยู่บ่นะครับ ยังบ่มานนะครับ หลังนี้ก็นะ ยังเงียบอยู่นะครับ นี่ ยังบ่มานนะครับ ตอนนี้นะครับ เดินต่อไป นะครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ หมานนะครับ หมานแล้วหนึ่งแต้มนะครับ นี่หนึ่งแต้มนะครับ หมาน หมาน หมานนะครับ มื้อนี้นะครับ นี่นะครับ หมานแล้วแต้มหนึ่งนะครับ เอ้ย เอ้ย นะครับ ชิบชิบ แหม นะครับ หลังจากที่นั่นก็หมานอีกหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ วันนี้ก็นะครับ เดี๋ยวเฮานะครับ ไปต่ออีกนะครับ เพราะว่าเฮายังยามเบ็ดยังบ่เบิดนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปต่ออีกครับ ไปลุ้นนะครับว่ามันสิมีนะครับ หลังใดที่หมานอีกนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าเราเก็บแต้มนะครับ วันนี้นะครับ ใส่เบ็ดนะครับ เหยื่อขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็พอได้อยู่ได้แจ่วนะครับ ได้แจ่วอยู่นะครับ เดี๋ยวมาหลังต่อไปนะครับ นิ่งอยู่บ่หลังนี่ คือเงียบแท้น้อ ถืกอยู่บ่น้อ เงียบนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ มีการสวาบเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ลงก่อน ไอ้ อึ๊บ นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ใส่นะครับ แถวนาเฮานะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็มีน้ำขึ้นนะครับ เล็กน้อยนะครับ ปลาก็มีอาการปลาบ้อนนะครับ ก็เลย บ่าวตุ๊กกี้ก็เลยมาหาใส่นะครับ ใส่เบ็ดนะครับ ตัวนี้หลุดบ่ตัวนี้นะครับ ต่อนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยามเบ็ดยามก้างกลางคืน มีหยังอยู่บ่ รอลุ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ได้ยามลบมานะครับพี่น้อง ตัวนี้ คือบ่าวตุ๊กกี้เนี่ยยาใส่ไปแล้วนะครับ คิดว่าสิยามลบก็เลย เบ็ดยังบ่เบิดก็เลยฟ้าวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิมีหยังติดอยู่บ่ ยังเงียบอยู่เนาะ เงียบครับ เนี่ยยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะตัวนี้นะครับ นี่ครับ เงียบบ่ ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ ก็น่าจะเงียบนะครับ เพราะว่ามาใส่รอบก่อนนะครับ ตัวนี้สิถืกนะครับ สิมีปลาก็เลยมาใส่อีกเทื่อนึงนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็น่าสิบ่หมานนะครับ เอา อันนี้แม่นหยังครับตัวนี้ เอ้า ไอ้ดุก ไอ้ดุก ไอ้ดุกครับ นะครับ ไอ้ดุกนะครับ นี่นะครับ นี่ เหลืองๆ เลยมื้อนี้นะครับ พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ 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 นี่นะครับ บ่าไอ้ดุกครับ นี่นะครับ นะครับ ไอ้ดุก ไอ้ดุกนะครับ นี่นะครับ เอ้ย นะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เอ้ย วันนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ที่มานะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ปลาดุกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปต่ออีกนะครับ วันนี้นะครับ ไปต่ออีกนะครับ นี่ว่าสิได้หยังอีกนะครับ นะครับ ส่วนว่าปลาดุกนานี่นะครับ มันสิบ่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะว่ามันกะตัวใหญ่ตัวน้อยมันบ่ส่ำกันนะครับ ที่เฮาใส่เบ็ดก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้น รอลุ้นนะครับ มื้อนี้ก็สิยามประมาณอีกรอบหนึ่งหรือสองรอบนะครับ ถ้าเพิ่นยังถืกอยู่ก็น่าสิมีรอบสองรอบสามมานะครับ เพราะว่าจากที่บ่าวตุ๊กกี้เบิ่งนี่คือ ยังมีโตที่มันยังอันนั้นอยู่นะครับ ยังถืกอยู่นะครับ ก็ได้ไปนะครับ ตัวนี้เด้นะครับ โอ้โห บ่ถืกนะครับ ตัวนี้น่าสิเป็นการตอดซื่อๆ นะครับ หรือว่าการสาบนะครับ โอ้ บ่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้แต้มบ่ครับตัวนี้นะครับ แต้มบ่ โอ้ นะครับ น่าสิพลาดไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ น่าเสียดายนะครับ นะครับ น่าสิพลาดไปพี่น้องเอ้ยนะครับ น่าสิพลาดตัวนี้นะครับ น่าสิหลุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวในนี่นะครับ นะครับ คือเพิ่นถืกแล้วนะครับ แล้วบัดนี้เพิ่นดึงนะครับ นะครับ โอ้ น่าเสียดายอีหลีนะครับ น่าสิเป็นปลาค่อนะครับ ถ้าแม่นแฮงประมาณนี้นะครับ เป็นปลาค่อแน่นอนเลยนะครับ โอ้ เสียดายนะครับ โอ้ เดี๋ยวเอาแต้มหน้านะครับ เดี๋ยวยังสิมากินอีกนะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ยามหลังต่อไปนะครับ เอ้ย นะครับ มีลุ้นได้ตลอดนะครับ นะครับ มากับบ่าวตุ๊กกี้มื้อนี้มีลุ้นได้ตลอดนะครับ นะครับ โอ้ น่าเสียดายนะครับ น่าสิถืกให้แน่เนาะ นะครับ ถืกให้แล้ว โอ้ คักระเบิดนะครับ เงียบนะครับ ปลานี่ก็เงียบนะครับ นะครับ มีเหยื่ออยู่นะครับ ยังติดอยู่นะครับ เราต้องดึงออกมานะครับ จากปลาเข้านะครับ เพื่อให้ปลามันได้กินแล้วก็เห็นนะครับ นี่ บ่าวตุ๊กกี้ก็สิใส่ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น อี้ เอา มันยังครับอันนี้ เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ คือหมานแท้นะครับ เอาแล้วครับมื้อนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ้ดุกอีกแล้วนะครับ ไอ้ดุกอีกแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ นี่นะครับ ถืกอีกแล้วนะครับ นี่ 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 นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ บ่าวตุ๊กกี้ดึงขึ้นมานะครับ บ่าวตุ๊กกี้ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ย นะครับ นี่นะครับ โอ้ นะครับ ถือว่าหมานนะครับมื้อนี้นะครับ โอ้ ดุกอีกแล้วนะครับ จะไซส์นี้นะครับ นะครับ ดุกน่าสิไซส์นี้นะครับ นี่ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เฮาอันนั้นนะครับ โอ้ นะครับ นะครับ แต้มที่ 4 แล้วครับ แต้มที่ 4 แล้วครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ ปลาดุกนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมาน หมานนะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิมารอบที่ 2 อยู่นะครับ ตอนนี้ยังยามยังบ่สุดนะครับ นี่นะครับ โอ้ นะครับ อึ๊บ